ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ช่อง Pupi TV วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Walking Zombie 2 ต่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราทำอะไรกันดี คือเราจะไปเคลียร์ quest กันนะครับ เคลียร์ quest เคลียร์ quest อ๋อ แป๊บนะ นี่ที่กระเป๋า เราจะไปที่ตรงนี้กันนะครับ เป้าหมายแรกคือนี่ เราจะไปกัน ปึ๊บ อ่ะ ถึงแล้ว เราจะไปเคลียร์พื้นที่ที่เรายังไม่ได้เคลียร์นะครับ เพื่อให้ภารกิจหรือเนื้อเรื่องดำเนินต่อไปนะฮะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย เราอยู่ที่นี่ เขาบอกให้ fix the face ยิงก่อน ยิงก่อน อู้ เอาดิ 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 reload ยิง ผมไม่ดูนะ เป้าหมายอยู่ตรงนี้ ให้บูรณะตรงนี้ สร้างไปหนึ่ง โอ้ ปืนลั่น ปืนลั่น อุ้ย โอเค เราเคลียร์ไปแล้ว ซอมบี้ถาโถมมาแล้ว ยิง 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 ยิงแม่งเลย ล้มไปดิมึง เฮ้ย เราจะขาด signature นี้ไม่ได้ วิ่งกัน วิ่งกัน ปึ๊บ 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 เรียบร้อย โอเค เขาให้ทำตอนนี้ต่อละ สร้างพื้นที่ป้องกัน ซอมบี้นะ ปึ๊บ ดูหลังดูซ้ายดูขวาด้วย อยู่ดีมันก็มา โอ้โห ดีจริงๆ เฮ้ย signature นี้เขาขาดไม่ได้ บง มง <laughs> ปง นี่ ปง โยกหลบ โยกหลบ critical โอเค ยิง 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 reload เปลี่ยน ยิง ยิง ยิงแม่ง เรียบร้อย mission complete เดเดอร์ โอเค ดู city กลับไปที่บ้านเราเขาสั่งมา จึ๊บ โอเค ถึงแล้ว ถ้าเกิดยิงหัว damage จะคูณ3นะครับ แต่เกิดยิงตัวหรือเท้าก็ damage ปกตินะฮะ มา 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 จึ๊บ มี quest ใหม่มาหาเราละ สวัสดีไก่ ปึ๊บ อะไรเอ่ย backpack เขาบอกมีอันนี้ ทำไม ได้กระสุน shotgun มาครับ โอเค แล้วไงต่อ ไปที่แฟรงค์นะฮะ แฟรงค์มีภารกิจใหม่มา ไปที่กัน โอเค เขาถามว่าต้องการอะไรไหม ผมตอบเอาไว้นี่เลยกัน ค่าประสบการณ์แล้วก็เงิน โอเค เราได้เงินมาแล้ว เราจะไปทำ quest ต่อนะฮะ แฟรงค์มีไปอีก เอาเฮ้ย เดี๋ยวผมรอได้ ปึ๊บ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ I can use some help do you have time เขาถามมีเวลาช่วยไหม ผมตอบว่ามีแล้วกัน เขาบอกว่า get to the destroyer factory and clear its zombie โอเค ผมจะไปเคลียร์ให้แล้วกัน ภารกิจอยู่ตรงนี้ ไป แล้วผมก็จะไปเคลียร์ที่ Old House นะครับ โอเค มาต่อกันเลย ไปกันยาวๆนะจ๊ะ แบตผมเหลือ15แล้วก็คลิปยาวๆนะฮะ โอเค เขาบอกให้เคลียร์ฝูงซอมบี้ อันนี้ระเบิดนะ เราหยิบใช้ระเบิดได้ ระเบิดจะอยู่ตรง ปึ๊บ ใส่ตรงนี้ โอเค ผมใส่เรียบร้อยแล้ว อย่าบอกนะ ระเบิด กูก็ยิงตั้งนาน แหลกเป็นขี้ แม่ มาแล้วเว้ย ยิงแม่ง ระเบิดไปเลย ไป ปุ้ม สวย รีโหลด โอเค เขาบอกให้เคลียร์ซอมบี้ 10 ตัว ยิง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  แล้วไก่ยิง โอเค เหลืออีก8 ปึ๊บ สับกระทะ โยกหลบ โอ้โอ้โอ้ เจ็บเจ็บ โยกหลบ โยกหลบ แน่หัวแตกนะมึง โอเค ผมเคลียร์แล้ว ไปที่ถนนตรงนั้นนะ ปึ๊บ โอเค มีใครอยู่ไหม โอ้ ทางแคบ ทางแคบ รีโหลด ยิง สวย แหม ต้อนรับผมดีจังเลย รีโหลด โอเค ยังไงเนี่ย โอเค ยิง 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 ให้ฆ่าซอมบี้ 4 ตัว ผมฆ่าไป2 เข้ามาอีก2 Headshot โอเค complete เรียบร้อย กลับไปที่เมืองนะฮะ เพื่อไปรับค่าประสบการณ์ ต่อ enter Headshot damage 58 นะ ที่ตัว 17 ส่วนพิษนี่น่าจะ 20 มั้งนะ ผมไม่แน่ใจ โอเค ชื่อแฟรงค์ สวัสดีแฟรงค์ ให้ทำอะไรครับ โอเค ผมเคลียร์ mission เสร็จแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะ และที่ Elder พ่อเราสั่งนะ อ่ะ Can you shoot yet? I have job for you โอเค เขามีภารกิจให้เรานะ เขาบอก I need hunter who will expansion the own house อ๋อ ไปเคลียร์ที่ own house นะ รับทราบครับ Train everything โอเค นี่พ่อเรานะ
Were you looking for me?
Yeah. Sit down.
โอเค พ่อบอกให้นั่งลงนะ
We have quite a serious problem. We ran out of supplies last week.
นี่เป็นสัปดาห์ สุดท้ายโอเค
What? We're doing great.
พ่อเราทำอะไรอ่ะ
Look at that goulash.
You don't want to know what it is made of,
อ้าว ไก่กู
but I think we are all going to have a good sleep tomorrow. The winter is coming, and we need to prepare as best as possible.
อ๋อ
So, I have to bring supplies from your old house or be eaten as punishment, right?
Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first.
What a jerk. Is there someone else who would like to eat me?
โอเค
Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey. <laughs>
อ๋อ โอเค โอเค เหมือนเขาจะพูดอะไรสักอย่างนะ เราก็ตื่นมาที่เดิมพอปลาขวดเบียร์เหมือนเดิมนะ ขยี้ตา เราตื่นอีกรอบนะ สดชื่น โอเค แฟรงค์เรียกเรานะ เราต้องไปหาแฟรงค์ เตะบอลได้ไหม ไม่ได้นี่หว่า โอ้โห แสงแดดก็จ้าซะเหลือเกิน ไปหาที่แฟรงค์ โอเค มันต่อไปยาวแล้ว โอเค เขาบอกต้องการให้เราเคลียร์ซอมบี้ เดี๋ยวเราทำภารกิจในเรื่องหลักก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ที่เขา เราได้ปืนใหม่อะ เป็นปืนกลมือนะฮะ เฮ้ย เลเวล3เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ที่นี่กันนะฮะ ไปทำภารกิจในเรื่องหลักก่อนนะ รอสักครู่ ฮะ จะไปต่อเลยนะ โอเค ถึงแล้ว มาต่อ คลิปนี้อาจจะยาวก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจ แต่ขอให้มันเป็นจบเป็นเนื้อเรื่องพอนะฮะ โอเค ถึงแล้ว มันใช่นะ ปึ๊บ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  โจะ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 คิดเข้า รีโหลด ยิง มาตรงนี้ โอเค ไปตรงนู้นต่อนะ วิ่ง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  โอเคต่อนะ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยอะ ปึ๊บ อ่ะ ยิงต่อ ยิงต่อแล้ว โอเค รีโหลด กลับไปที่ตรงนู้นนะ โอเค เข้าไปในบ้าน อุ๊ย โอเค ในนี้มีถุงข้าวนะ อาหารต่างๆนะ โอเค รีบออก รีบออก หัวแตกฮะ ต่อไปข้างนอกฮะ อ่ะ วิ่ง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  ตานี้เดือดเว้ย วิ่งก็ต้องเคลียร์ซอมบี้ด้วยนะ โอเค มาบูรณะตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ ซอมบี้ในนี้ผมเห็น2ตัว โอเค mission complete เดี๋ยวเราขอเคลียร์ซอมบี้ก่อน เพื่อเก็บค่าประสบการณ์นะฮะ signature มง <laughs> ไปฮะ กลับไปที่บ้านเรา แต่เราจะมาเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะฮะ ปึ๊บ ถึงแล้ว โอเค ที่ จิงจกร้อง โอเค มาที่ เอลเดอร์นะ เราเคลียร์ในเรื่องหลัก โอเค เราเคลียร์แล้ว เราได้ค่าประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็แฟรงค์ ให้เราทำนะ ภารกิจมีอยู่ โอ้ 2 ใหญ่ๆเลยเว้ย อะไรนะ เรามี skill เรามี5 skill แล้วนะ เราอัพให้หมดเลยนะ อัพเป็นในนี่ดีกว่า driving hard แล้วเป็น2แล้วก็ Defense 1แล้วก็ Critical Hit 1 โอเค แล้วก็ Slash 1 โอเค เรียบร้อย กลับไปที่จุดหมายนะ เราจะไปที่นี่ก่อน อีกแล้วอ่ะ ปึ๊บ เราจะมาต่อที่ตรงนี้เลยนะ เราจะไปเคลียร์ตรงนี้กัน อันนี้ของแฟรงค์ พ่อเราแล้วก็ อันนี้นะ เราจะเคลียร์ให้หมด3อันเลยนะ ไป อันแรก ถึงแล้ว รอโหลดสักครู่นะ รอสักครู่ ก็สถานการณ์โควิด-19 ตอนนี้ก็ยัง แย่ลงนะ เพราะเรามีผู้นำที่ดีหรือเปล่า วะ
There are a lot of zombies here.
นั่นไงซอมบี้
Don't even try to fire weapons or throw grenades. This requires a silent approach.
โอเค
What's your plan?
แล้วไหนล่ะ
Take this bat.
อ๋อ นั่นไม้กระบองละ
Go get those rockets and blow up the entrance to the mines.
อ๋อได้เล่นปืนหนักด้วยเว้ย
It'll help the woodlands from the zombie attacks.
โอเค
Sounds good. Will you cover me?
Sure, I will cover you from the car.
เอ้า เขาให้เราเคลียร์คนเดียวนะ อาจจะเลยสิมึง โอเค ปืนลั่นอีก อุ้ย วิ่งก่อน วิ่งก่อนนะ วิ่งก่อน โอเค ไปข้างนอก เราไปข้างนอก วิ่ง วิ่งก่อน วิ่งก่อนนะ ซอมบี้เต็มหลังเลย มาที่ปืนหนักอะ เท่เลยมึง อยู่ที่ตรงนู้น ตายกันให้หมดพวกมึงอะ ปุ้ง โอ้ แหลก ปุ้ง ยิงอีก โอเคพอ เสร็จแล้วเราทำภารกิจต่อฮะ วิ่งวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ กลับไปที่ car Mission complete ฮะ นี่โอเค กลับไปที่ กูไม่ซื้อ บ้านเรา เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ old house ต่อนะฮะ กด enter รอสักครู่ จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะอัพคลิปแบบทีๆนิดนึง มาที่แฟรงค์นะฮะ แฟรงค์เราเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็อันนี้ต่อผมจะไปทำ โอ้ เวล4เลยครับ เดี๋ยวค่อยอัพ skill ผมจะไปทำนี่ต่อเรื่อยๆเลยสอง part เอ้ยสองอันนี้นะ enter มา เราต้องสู้กับซอมบี้ เพื่อให้ในเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะ ต่อต่อต่อ อันนี้เขาบอกว่า ซอมบี้ attack defend yourself ผมก็จะยิงกราด ใช้ความปราณี ใส่กระสุน ชัด ยิง ให้ช็อต มาตรงนี้นะ วิ่ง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  โอเค มาข้างหลังนี้ โอ้ คลิก critical reload กด อะไรนะ โอเค เรียบร้อย เขาให้ใส่รหัสนะ มี puzzle ด้วยเว้ย กูแจกระเบิดให้กินตูมเรียบร้อย เข้ามากดปุ๊บ กระเป๋านะ Mission complete แน่ โหลดได้นะ แล้วก็ต่อเลยนะ เราจะกลับไปที่ เอ้ย เรามาเคลียร์นี่ต่อดีกว่า เอาให้เสร็จแล้วกลับไปนะ ปึ๊บ loading อยู่วะ loading อยู่ โอเค โหลดเสร็จแล้ว โอ้ แขกเต็มเลยเว้ย กระสุนตัวนี้เรามี 300 โอเค เคลียร์ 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 เห็นซอมบี้เดินแล้วผมยังไงไม่ได้ เขาก็บอกให้เข้าไปในบ้าน โอเค รถ เข้าไปในบ้านปุ๊บ ของเสร็จเรียบร้อย ออกมาในบ้าน จึ๊บ วิ่งต่อ วิ่งต่อ วิ่งต่อฮะ ปึ๊บ โอเค เข้ามาที่หลังบ้าน เหมือนเดิมฮะ 100%นี่ ซอมบี้มา ข้าวร้างโคตร โอ้ แม่สาวน้อย ระเบิดรังไข่แม่ง ชิบหายแล้ว โอ้โห เหลือครึ่งหัวโคตรน่ากลัวเลย ปุ้ง วิ่งต่อ วิ่งต่อฮะ ใส่แม็ก โอเค อุ้ย แหม มึงคิดมันเนียนเหรอ มึงคิดมันเนียนเหรอ โอเค เรามาตรงนี้ต่อฮะ ทำอะไรต่อเนี่ย ก็ยิงกูจังเลย เอาไปเราปีนขึ้นบันไดละ โอเค นี่เขาให้เก็บแสงโซลาร์เซลล์นะ ลงบันไดปุ๊บ ยิงยิงสวย กลับบ้านนะ กลับบ้าน มันต้องเคลียร์ซอมบี้นะ ให้เต็มร้อย ใส่แม็ก reload โอเค ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว mission complete สวย ต่อละ เรากลับบ้านเราดีกว่า เคลียร์จบแล้วนะครับ เกมนี้ผมจะเล่นไปยาวๆเลยนะ เพื่อให้ผู้ชมที่สนใจได้มาดูนะฮะ เล่นกันไปแบบยาวๆเลย โอ้โห เราไปที่เอลเดอร์นะ ภารกิจหลักของเราอะ โอเค เราเคลียร์หมดแล้ว What again โอเค เราต้องรอเวล 5 นะ ไปที่โบลิส แล้วก็ไปที่ลิลล่า ลิลล่า โอ้ แม่สาวน้อย เขาเหมือนให้เราทำภารกิจนะ โอเค เราได้ภารกิจแล้ว เราต้องช่วยเหลือหมู่บ้านนี้นะ เดี๋ยว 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 มึงเป็นใครเนี่ย กัน easy โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ภารกิจเรามีอยู่3ภารกิจเลยนะ อ๋อ ผมไม่ซื้อ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ภารกิจของหมอก่อนนะฮะ เพื่อรับ EXP ผมจะเคลียร์2ภารกิจนี้แล้วก็ตัดจบ ก็เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนะ โฆษณาเข้า โอเค เราไปตรงนู้นก่อนดีกว่า เอาภารกิจก่อน โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันแหล่งเกิดซอมบี้ชัดๆ เขาบอกมีสารรั่วซึมนะฮะน่าจะเป็นสารรังสี แม่งเอ้ย โอเค ตอนนี้เราเน้นภารกิจนะ วิ่งยาวๆจ้า หยิบขึ้น อย่าบอกให้กูอุดอุดอุด แป๊บนึงนะผมพอดีผมจะมีปัญหาแล้ว มามึงเข้ามาให้หมดนะ นี่มันทางแคบ โอ้ สวย เราเคลียร์ไปแล้วหนึ่งอัน เอาดิ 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 โอ้ย reload หมดหมึกหมดหมึกหมด โป๊ะ โป๊ะโป๊ะหัวแตกไปต่อเลยต่อเลย อุดรูรั่วรอสักครู่ เฮีย เกมนี้มีพลังจิตด้วยครับพี่น้อง เห็นซอมบี้ไม่ได้มันค้างตา โอ้ เอาโยกหัวโยกหัวก็โดนนี้สิจ๊ะ อย่างเงี้ย หัวแตกมาสิมึง โอเคต่อฮะ นี่สวนรวมแพทย์ รอสร้างก่อน ไม่มีใครนะอย่าตุ้งแช่นะมึง mission complete ครับ ก็มาต่อเลยนะ เราได้ล้างสารรังสีนี้ออกแล้ว มากลับ โอเค เราจะต้องกลับไปที่วูดแลนด์บ้านเราเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำอีกภารกิจหนึ่งแล้วก็จบ part เลยนะ ภารกิจเดียวแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ขัดข้องนะ ก็ขออภัยท่านที่ผู้ชมด้วยนะ ที่ชมผม มันอาจจะติดติดขัดขัดๆแต่ผมรับประกันว่ามันสนุกแน่ โอเค ไปที่เอลเดอร์นะ แบตกูเหลือ3แล้ว โอ้ย ต้องขออภัยจริงๆนะ พอดีผมไม่ได้ชาร์จแบตมาก็ เป็นว่าผมขอจบคลิป part 2เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดไลค์ก็ได้นะ ขอบคุณครับ